สวัสดีครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม ก็หลังจากที่ เปิดจำหน่าย กิมจูแดงเบอร์ 3 กับเบอร์ 5 ไปเนาะที่มีโปรโมชั่น 3 ต้น 1,000 รวมกับผงจ้วนเสือเนาะค้าแบบไหนก็ได้พี่ๆมีคำถามเข้ามาเยอะเลยว่ากิมจูแดงเบอร์ 3 กับเบอร์ 5 เนี่ยผลมันแตกต่างกันอย่างไรคราวที่แล้วเนี่ยอาจจะเป็นคลิปยาวๆหน่อยเดี๋ยวนี้อัดแบบกระชับกระชับเลยสำหรับผลนะไอ้เรื่องใบเรื่องอะไรมีคลิปก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะแยกกันยังไงระหว่างกิมจูแดงเบอร์ 3 กับเบอร์ 5 เนาะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวต้อมเล่าให้ฟังเดี๋ยวไปดูที่ต้นด้วยมีลูกหรือเปล่าเดี๋ยวตามมาดูกันเนาะก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูต้นพันธุ์ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูที่แปลงกันเดี๋ยวให้ดูเลยว่าผลเบอร์ 3 กับเบอร์ 5 ต่างกันยังไงเดี๋ยวตามมารับชมกันครับผมนี่นะต้นพันธุ์คร่าวๆเลยคือเบอร์ 3 ขอบแดง ใบหยักกว่า นี่เบอร์ 3 นะเบอร์ 5 ยอดเหลือง นะเบอร์ 5 ยอดเหลือง ขอบจะไม่ค่อยหยัก ถ้าดูจากยอดนะ หลังใบจะออกเหลือง ยอดจะไม่ค่อยแดงเท่าไหร่ แต่ถ้าเบอร์ 3 ออกมาแดงเลยขอบใบหยักกว่าใบใหญ่เนี่ยขอบใบมีความหยักกว่าอ่ะเดี๋ยวไปดูที่ต้นพันธุ์กันที่ติดผลอยู่เนาะเดี๋ยวตามไปดูกันต่อครับ โอเคอันนี้เราอยู่ที่ต้นพันธุ์กิมจูแดงเบอร์ 3 นะ ถ้าให้แยกระหว่างเบอร์ 3 มีเบอร์ 4แล้วนะ เดี๋ยวเก็บให้ดู 3 4 5 นะเรื่องผลนะลักษณะผลของเบอร์ 3 เนี่ย ลูกเขาจะ เขาเรียกอะไรไซส์เขาจะใกล้เคียงกันคือ ผลนะความใหญ่ผลเขาจะสม่ำเสมอกันอย่างเงี้ย ประมาณ 3-4 ลูกโลเนาะ3 ขีดกว่าๆอ่ะแล้วเราไปดูเบอร์ 4เอ้ยเบอร์ 5 เบอร์ 5 เบอร์ 5 เบอร์ 5เบอร์เหอ ตรงไหนวะ นี่เบอร์ 2อ่ะเบอร์ 5 เบอร์ 5เหมือนจะเก็บไปหมดเลยยังไม่ได้ห่อชุดหลังเลย เบอร์ 5 เบอร์ 5เก็บไปหมดแล้วอะ เบอร์ 5เนี่ย เบอร์ 5 กับเบอร์ 2เนี่ยใกล้เคียงกัน นี่มีเบอร์ 2พอดี อ่ะ 2 3 4 5เลยกัน แก่ยังไม่รู้ยังไม่แก่เท่าไหร่ อยากชิมแล้วอ่ะเบอร์ 2นะ เบอร์ 2กับเบอร์ 5เนี่ยมีความใกล้เคียงกันเขาว่ากันว่าเบอร์ 2เนี่ยอร่อยที่สุด ชิมเลยแล้วกันแต่เบอร์ 5กับเบอร์ 2เนี่ยจะมีความเขาเรียกอะไรอะ ลูกมันไม่สม่ำเสมอ เรื่องรสชาติเนี่ยเบอร์ 5จะเข้มกว่าเบอร์ 3แต่ก็ไม่ได้เป็นรองกันเยอะนะอันนี้เบอร์ 2นะ วายลวงไปซะแล้ว หวานเจี๊ยบอะเดี๋ยวเก็บเอาไปเทสด้วย เบอร์ 5กับเบอร์ 2โคตรหวานอะ หวานมาก นะเดี๋ยวกลับไปเทสท้ายคลิป เอางี้ต้องสรุปให้ฟังคือ3 2 3 4 5นะ เบอร์3เนี่ยความสม่ำเสมอของผลจะดีที่สุดทำผลง่ายทำผิวง่ายแต่รสไม่จัดเท่าเบอร์5เบอร์5จะมีความ รสเข้มข้นเลยนะแต่เบอร์5เนี่ยลูกไหนใหญ่ก็ใหญ่เลยลูกไหนเล็กก็เล็กเลยคล้ายๆเบอร์2เนี่ยแต่เบอร์2เนี่ยจะเล็กสุดแต่เบอร์2เขาว่าหวานที่สุดในจำนวนกิมจูทั้ง5เบอร์นะที่แปลงต้อมมี2 3 4 5นะเบอร์1ยังไม่มี เบอร์1หาอยู่เหมือนกัน เบอร์5จะมีความเล็กที่สุดแต่ที่เห็นเนี่ยตอนนี้คือ มันชุดเก่าแล้วจะปล่อยแล้ว แล้วก็จะทำต้นใหม่ ทำสาวใหม่เพราะว่าทรมานทรกรรมน้องมันหนักมากเนาะ เนี่ยอย่างเบอร์3เบอร์3ผลเขาจะ ได้ขนาดประมาณ 3-4 ลูกโลเนี่ย นี่เบอร์3มาสุกพอดี นี่ยังเล็กไปหน่อยรุ่นนี้คือมันรุ่นก้นดงแล้วเนาะ นี่เบอร์3ก็ จะใหญ่กว่านี้นี่เบอร์3นะ เบอร์3ก็ว่าหวานแล้วอะแต่เบอร์2กับเบอร์5เนี่ยหวานจัดหวานจัดชัดเจนเลย นี่ก็อร่อยแล้วอะ ในบรรดา5เบอร์นะ เบอร์4เนี่ย สีซีดสุด บอกตรงเลยสีซีดสุดแต่ทำผลเนี่ย ผลออกดีเลยนะแต่จืดสุด ไม่ใช่จืดดิ รสชาติเขาอ่อนสุดถ้าให้เทียบกับบรรดา 4-5 เบอร์เนี่ยนะ เบอร์4 drop สุดเบอร์4คือจืดสุด โหแต่เบอร์2มันใช้ได้ว่ะ เบอร์2นี่แบบ โอ้เดี๋ยวกลับไป test ละ เอางี้ต้องสรุปก่อนนะถ้าให้พี่ๆเลือกปลูกนะระหว่าง2 3 4 5นะเบอร์3เหมาะสมกับการทำเชิงพาณิชย์มากที่สุด เพราะว่าทำผลง่ายทำไซส์ง่าย แล้วก็เบอร์ที่หวานที่สุดก็คือเบอร์2ให้เบอร์2เลยนะตอนนี้นะ เบอร์2หวานสุดแต่ผลเล็ก รองลงมาเป็นเบอร์5เบอร์5หวานหวานก็เบอร์3แต่หวานกว่าไม่ได้ทิ้งกันเยอะ1บิต2บิตแค่นั้นเนี่ย แต่เบอร์3เนี่ยไอ้เบอร์5เนี่ยจะมีความ ผลเขาจะโดดอ่ะคือเขาเรียกว่าถ้าผลไหนเล็กก็เล็กเลยผลไหนใหญ่ก็ใหญ่เลยไม่เหมือนเบอร์3ที่ ไซส์เขาใกล้เคียงกันโหแต่เบอร์2ใช้ได้ เนี่ยนะอันนี้ก็สรุปให้ฟังแบบรวบรัดเลยพี่ๆถามมาต้อมจะได้เอาคลิปนี้ตอบให้ ว่า ควรเลือกเบอร์ไหนที่มีจำหน่ายอยู่ตอนนี้ก็มีเบอร์3กับเบอร์5เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเบอร์2ต้องทำแล้วล่ะ เบอร์2นี่แสบไส้เลย แล้วติดผลง่ายกว่าหงพ่อสื่อนะ ยังไม่ได้ทำอะไรเขานะ ไม่ได้ห่อด้วย แต่จะบำรุงใหม่แล้วเพราะระบบน้ำที่นี่ไม่ไหวไม่ถึง ไม่ถึงเลย โอเคเดี๋ยวกลับไป test ความหวานหน้าบ้านดีกว่าโหหวานตกใจอ่ะ โอเคเดี๋ยวตัดไปที่หน้าบ้านกันเนาะ โอเคเดี๋ยวเรา test วัด00ก่อน นี่00นะ เดี๋ยวเรา test เบอร์3ก่อนแล้วกัน ลองช็อตเลย เบอร์3นี่มันจะนิ่มหน่อย เบอร์3นะ ขอดูหน่อย52อันนี้มันสุกนะ ไหนวะ ประมาณ12บิกนี่เนาะ มาลองเบอร์2สิ หลังมันสุกเกินอะ น้ำไม่ค่อยออก โอเค นี่เบอร์2 21อะ โอ้โหเบอร์2นี่หวานจัดชัดเจนนะใจเลยเบอร์2หวานแซ่บไส้อะ21กว่า พอกับหงจ้วนสือเลย เราต้องสรุปให้ฟังเงี้ย ในบรรดาณตอนนี้ทั้ง4เบอร์นะ2 3 4 5หวานสุดนะตอนนี้คือเบอร์2เบอร์2เก็บรุ่นแรกเนาะ21กว่ากับ22องศาบิก เบอร์3เคยวัดที่สูงสุดอยู่ที่18องศาบิกแล้วก็ เบอร์4จะ drop หน่อยเบอร์4ประมาณ14 15เท่าที่สูงที่สุดเนาะของเบอร์4แล้วก็มาเบอร์5เบอร์5อยู่ที่ประมาณ18องศาบิก 18.5 19ประมาณนี้เนาะ ก็ต้องก็สรุปให้ฟังเลยว่า2 3 4 5เบอร์ที่หวานที่สุดนะตอนนี้นะขึ้นอยู่กับสภาพอากาศสภาพแวดล้อมแล้วก็การให้น้ำด้วยนะของในแปลงนะตอนนี้คือเบอร์2เนี่ย 21.5 หวานจัดชัดเจน แต่ถ้าที่ทำจำหน่ายอยู่นะตอนนี้ มีอยู่ 2 เบอร์ก็คือเบอร์ 3 กับเบอร์ 5 อยู่ที่ประมาณ 18 องศาบิกเท่ากัน ข้อดีข้อเสียของเบอร์ 3 กับเบอร์ 5 ก็คือ เบอร์ 3 เนี่ยรสชาติจะ drop อ่อนกว่าเบอร์ 5 หน่อยหนึ่งไม่เยอะประมาณ 1-2 องศาบิก ถ้าเราดูแลสมบูรณ์แล้วก็ตัวแปรในแปลงเท่ากันนะการให้ปุ๋ยวิธีดูแลวิธีให้น้ำเท่ากันเนี่ย เบอร์ 5 จะหวานกว่าหน่อยหนึ่งแต่เบอร์ 5 มีข้อเสียตรงที่ว่าลูกไหนเล็กก็เล็กเลย ลูกไหนใหญ่ก็ใหญ่เป้งเลย แล้วสีไม่สดไม่สวยเท่าเบอร์ 3 เบอร์ 3 จะมีความสีสวยกว่า แล้วก็ทำผลเชิงพาณิชย์ได้ดีกว่า ตรงที่ เปลือกตรงเนี้ยเขาหนาเนาะเวลาขนส่ง เวลากระทบจะ ขนส่งได้ดีกว่า เพราะว่า เปลือกเนี่ยมันไม่บางเกินไป ในเวลาขนส่งอะเนาะถ้าต้องเลือกจะปลูกเชิงพาณิชย์ต้องก็คิดว่าเบอร์ 3เนี่ยตอบโจทย์ที่สุดเพราะว่าทำผลง่าย ให้ผลดกกว่าหงเป่าสือนะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาสรุปให้ฟังว่า ระหว่างหงเป่าสือกับกิมจูแดงเนี่ยอันไหนน่าปลูกกว่ากัน ต้อมกำลังจะทำแปลงเพิ่มเนาะด้านหลังเนี่ย ก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังในคลิปหน้าละกัน ส่วนคลิปนี้เนาะข้อแตกต่างระหว่าง3เบอร์4เบอร์นี้ ต้องขอ discuss ตรงที่ตรงเบอร์ 3 กับเบอร์ 5 ก่อนเท่าที่มีจำหน่ายก่อนนะเนาะเบอร์ 3 ให้ผลผลิตที่ รูปทรงที่สวยกว่าประมาณ 3 ผลโลอยู่ที่ประมาณ 3 ขีด 3 ขีดครึ่งอ่ะ3 3-4 ผลกิโลก็จะทำจำหน่ายเชิงพาณิชย์ได้ดีกว่า ส่วนเบอร์ 5 เนี่ยหวานจัดรสจัดชัดเจนใครจะปลูกติดบ้านปลูกไว้กินเองเบอร์ 5รสชาติจะ หวานนมเปรี้ยวนำกว่าเบอร์ 3เนาะอันนี้ก็ test ให้ดูสดๆเลย แล้วก็เผอิญว่าไปเจอในแปลงเบอร์ 2 เก็บได้พอดีก็เลยเก็บเบอร์ 2 มา test ให้ดูด้วยส่วนเบอร์ 5 นี่หมดรุ่นพอดี แล้วก็ฝรั่งรุ่นนี้จะโละแล้วครับ มันไม่ค่อยดีระบบน้ำไม่โอเคเนาะเดี๋ยวจะเปลี่ยนระบบน้ำใหม่ก็เลย ช่วงนี้ test ผลได้ก็ test ให้พี่ๆดูกันก่อนเดี๋ยวจะตัดทำสาวใหม่ทั้งแปลงเลยแล้วก็เปลี่ยนระบบน้ำ โอเคเนาะก็หวังว่าจะเป็นคลิปที่ ให้คำตอบในการเลือก ต้นพันธุ์กิมจูไส้แดง ทั้ง 4 เบอร์เนาะ ก็เป็นระหว่างเบอร์ 3 กับเบอร์ 5 ก่อนละกัน แล้วก็ช่วงนี้นะมีการหลอกจำหน่ายเยอะมากเลยกิมจูไส้แดงกิมจูไส้แดงยิง ad มาเต็มเลยเห็นต้นพันธุ์แล้ว กิมจูธรรมดาชัดๆเลยเนาะซื้อหาก็ระวังด้วยใครสนใจต้นพันธุ์ก็ ทางต้อมมีจำหน่ายนะไม่ได้บอกว่าของคนอื่นไม่ดีไม่อะไรนะก็เลือกซื้อเลือกหาก็ดูจากเพจที่เชื่อถือได้แล้วกันส่วนของต้อมเองเนี่ยต้องรับประกันสายพันธุ์เนาะพันธุ์แท้พันธุ์ดีพันธุ์คุณภาพแน่นอนมีรับประกันขนส่งด้วยมีเก็บเงินปลายทางอีกต่างหากเนาะต้นเดียวต้อมก็ส่งใครสนใจต้นพันธุ์ก็เบอร์โทรต้อมก็ 0642209000 นะเนาะเบอร์นี้สามารถปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับการปลูกการดูแลได้ตลอดเลยไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรมาคุยกันได้เนาะช่วงไหนต้อมตอบช้าขออภัยนะบางทีลงแปลงอยู่แต่ถ้าเห็นข้อความเห็นคอมเมนต์อะไรก็จะมาไล่ตอบทุกท่านอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าใครมีปัญหาเร่งด่วนจริงๆก็โทรมาได้เลยเนาะเบอร์โทรต้อมก็ย้ำอีกที 0642209000 โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ